และนี่คือฟิตนะห์ในยุคสุดท้ายที่จะเกิดความโกลาหลความวุ่นวายในโลกดุนยาที่เรากำลังอาศัยอยู่ ข้อที่หนึ่งได้แก่ พ่อแม่ใส่ใจอาหารการกินและเครื่องนุ่มห่มของลูกมากกว่าการปลูกฝังจริยธรรมและมารยาทที่ดีงาม ข้อที่สอง พนักงานไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ด้วยข้ออ้างที่ว่าเงินเดือนน้อยไม่คุ้มเหนื่อยโดยลืมไปว่าอัลลอฮ์ทรงให้ความจำเริญต่อริสกีที่ฮาลาลและจะไม่ทรงให้สิ่งนั้นแก่ริสกีที่ฮารอม ข้อที่สาม วัยรุ่นหนุ่มสาวเดินช้อปปิ้งกันสนุกสนานได้หลายชั่วโมง แต่จะเกิดอาการเหนื่อยหน่ายเมื่อละหมาดได้แค่ร็อกกะอัตเดียว ข้อที่สี่ หนุ่มสาวฟังเพลงด้วยจิตใจที่เบิกบาน แต่เมื่อได้ยินเสียงการอ่านอัลกุรอานจะเกิดอาการอึดอัดแน่นหน้าอก พึงรู้เถิดว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะสิ่งที่ฮาลาลไม่สามารถปะปนกับสิ่งที่ฮารอมได้เลย ข้อที่ห้า เราไม่คิดมากกับการเสียเงินหลายร้อยซื้อของที่อยากได้ มากบ้างน้อยบ้าง แต่เมื่อเดินผ่านกล่องรับบริจาค เราจะควานหาเศษสตางค์ในกระเป๋าและเกิดความภาคภูมิใจยิ่งนักเมื่อได้ยินเสียงเหรียญนั้นตกลงไปในกล่อง ข้อที่หก เราตั้งนาฬิกาปลุกเพราะกลัวตื่นไปเรียนหรือไปทำงานสาย แต่เรากลับลืมนัดหมายที่จะต้องพบเจอกับอัลลอฮ์ในละหมาดซุบฮี ทั้งที่เราก็สามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้สองเวลา ข้อที่เจ็ด เราด่าว่ากันวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคนอื่น ใส่ร้าย นินทาไป โดยลืมไปว่ามีมาลาอิกะฮ์ที่คอยจดบันทึกความดีและความชั่วของเราอยู่ตลอดเวลา ดังในสุเราะห์กอฟ อายะห์ที่สิบแปด ไม่มีคำพูดใดที่เขากล่าวออกมา เว้นแต่ใกล้ๆเขานั้นมีมาลาอิกะฮ์ผู้เฝ้าติดตามผู้เตรียมพร้อมที่จะบันทึก ข้อที่แปด ผู้ชายที่เห็นภรรยาและลูกสาวของตนแต่งกายโชว์สัดส่วน แต่ไม่เกิดความรู้สึกหวงแหนขุ่นเคืองด้วยเหตุผลที่ว่าเราให้ความเข้าใจเราให้อิสรภาพแล้วเราก็พัฒนาแล้ว ข้อที่เก้า เราอยู่ในยุคที่การทุจริตกลายเป็นกาแฟแก้วหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ข้อที่สิบ การปะปนกันระหว่างชายหญิงบ่งบอกถึงความไม่ล้าหลัง ข้อที่สิบเอ็ด การใช้กันให้ทำความดีคือความตึงและเคร่งเกิน และการห้ามปรามไม่ให้ทำสิ่งที่ผิดกลับกลายเป็นความล้าหลัง อิบลิสชัดเจนกับเรามาตั้งแต่ต้นที่บอกว่ามันจะยุแหย่เราให้หลงไปในโลกนี้และทอดทิ้งเราในโลกหน้า โอ้ผู้ทรงทำให้หัวใจผันเปลี่ยน ขอพระองค์ทรงดูแลหัวใจของฉันให้มีความมั่นคงยืนหยัดในศาสนาของพระองค์ด้วยเถิด